The lotus and the wolf were both born in dust and snow.
และตามเสียงเรียก ร้องของพวกมึงทั้งหลายที่เวลาดูคลิปกูจะตัวไหนจะเกมอะไรเนี่ยก็จะบอกเสมอว่าพี่ครับพี่คะขอเซตไอเทม Allain หน่อยครับฟู้บางคนก็เห็นในคลิปแล้วเอาไปเล่นตามสุดท้ายก็เล่นไม่ได้นะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะสัมพันธ์กับ ไอเทม rune พลังแฝงขาดอันไหนอันนึงไปเนี่ย มันจะเล่นไม่ได้เลยนะมันจะไม่เหมือนในคลิปเอาไว้ง่ายเพราะว่าปกติกูก็เล่นแบบนี้ทั้งใน rank กับในธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยที่พวกมึงเห็นกันกูก็จะเล่นแบบนี้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปเลยสักอย่างโอเคแล้วมาดูกันกูแจกให้นะแล้วมึงไม่ต้องเสือกเข้ามาถามอีกนะว่าไอ้เหี้ยขอหน่อยครับพี่อะไรอย่างงี้แต่ถ้ารอบนี้พวกมึงได้กันไปแล้ว แล้วเล่นไม่ได้อีกก็เรื่องของพวกมึงแล้วล่ะ มาเรามาดูกันส่วนของเรื่องไอเทมกันก่อนไอเทมเนี่ยเอาเซตมาตรฐานของไว้แล้วกันคืออันอื่นๆที่เห็นในคลิปหลังพักหลังๆมาเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละแต่พักหลังๆมาก็จะเล่น damage สูงมากไปกว่านี้อีกจริงๆแล้วเซตเนี่ยคือเซตที่ damage ค่อนข้างที่จะไม่ได้โดดมากกว่าปัจจุบัน <laughs> มันจะค่อนข้างจะมีแบบของการนิดๆหน่อยๆยืนได้หน่อยๆอะไรอย่างนี้ เล่นพลาดเล่นนิดนึง นั่นก็คือเซตของพวกรองเท้ากันเวทดาบคิเคปเซนติกรงเล็บแล้วก็เดอะดิมิเชอร์และที่สำคัญก็คือเคียวนั่นเองสายนี้จะไม่ออกก่อเกิดนะและสุดท้ายก็จะเป็นฟิลิทูน มันจะแรงจ๋าๆเลยอันนี้แหละบอกเลยต่อมาเรื่องของพลังแฝงไอ้พวกแม่งเดี๋ยวจะมีไปออกมั่วๆกันใช่ไหมพลังแฝงแต่บางคนเอาของไว้ไปเล่นแล้วก็ไปออก สีเขียวบางคนก็ไม่รู้ออกเหี้ยอะไรของมึงอ่ะสักอย่างอ่ะแฟรี่บ้างอะไรบ้างเงี้ยจริงๆคือไว้ใช้สีแดงก็จะเป็นตัวของ Daily Cloud เนาะแล้วก็เนี่ยพวก Shadow Blade Duel อะไรอย่างเงี้ยตี5ทีก็เด้งเลือดแหละและที่สำคัญคือสีเหลือง เดี๋ยวมึงอ่ะจะไปจำผิดกันว่าสีเหลืองเนี่ยกูเปิดแอคก็จริงใช้แอคนี่ก็จริงๆแหละแต่อันเนี้ยไอสมุดเหลืองๆเนี่ยอันเนี้ย พวกมึงบางคนไปใช้เจาะเกาะใช่ไหม จริงๆของไว้จะใช้ของเพิ่มอัตราคีนะ เดี๋ยวก็งงว่าทำไมเพิ่มอัตราคีล่ะรูนก็บวกคีได้ไม่ใช่เหรอเพราะรูนจริงๆแล้วไว้ใช้ของแรมเพลต <laughs> คือมันจะเป็นความเสียหายที่36 เปอร์พอบวกกับตัวของไอเทมเคสนตีเนี่ยมันจะเป็น76มันจะค่อนข้างแรงมากๆพอติดคีทีสาเหตุว่าทำไมคีไว้ถึงแรงมากๆเลยก็เพราะอีแบบนี้แหละต่อมาเป็นของ rune spirit เนาะ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยแล้วแต่คนนะว่าจะใช้แบบไหนก็จะใช้เป็นตัวของเจาะเกราะเวทก็ได้เพื่อไปบวกความเร็วโจมตีหรือจะมาเป็นเหมือนไว้ก็ได้ Dragon Claw เพราะว่าไว้เนี่ยไม่ได้เล่นสายเวทนะ แล้วกูก็ไม่คิดจะออกเวทด้วยนะเพราะว่าการที่บางทีเนี่ยออกเวทมา เยอะๆหรือออกเวทมาผสมนะมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น บางทีตัวละครมันออกมาให้เล่นหลายสายก็เถอะเล่นผสมกันก็ได้แต่ สุดท้ายแล้วอ่ะ บางอย่างมันไม่คุ้มกันเข้าใจป่ะ คือแบบเอ้ยมึงไม่ออกเวทมาแบบไปออกดาบแซดเพื่อให้มันเพิ่มความเร็วโจมตี มึงแค่เอา stack นั้นอย่างเดียว เพื่อมาแลกกับ1สล็อตของช่องตรงเนี้ยมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่กับการที่มึงไปเล่นสุดสักสายหนึ่งไปเลยสักทางนึงไปเลยมึงอาจจะโอเคกว่าก็ได้อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ความคิดคนเนาะ ต่อมาเรื่องของ skill challenger อันนี้แล้วแต่ความถนัดแต่ถ้าอยากเป็นกูของแท้มันก็ต้องexecute <laughs> คือมันพูดตรงเลยคือเวลายืนเล่นกับพวกตัว Dark Slayer ที่มันหนีไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ย เราอะ damage ต้นเกมไม่ค่อยมีเพราะงั้นการปิด damage ที่เร็วที่สุดก็อีแบบนี้แหละโอเคเดี๋ยวไว้จะเล่นให้ดูนะไม่รู้จะกี่เกมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันไม่รู้ว่าจะชนะหรือแพ้ก็ช่างมันเถอะแต่ก็เล่นให้ดูแล้วกันว่าเล่นยังไงไปแล้วไปเล่นเกม และก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกับกิจกรรมที่พวกกูโพสต์ลงไปและเงื่อนไขของกิจกรรมนี้คือการตอบคอมเมนต์เย้ ใครที่ตอบคอมเมนต์เยอะที่สุดก็ได้ของขวัญไปนะ Water Pass 299 ปองในเพจภาษาไทยตอนนี้มี2ท่านนะครับใครที่ได้ก็อย่าลืมมาติดต่อที่เพจภาษาไทยภายใน7วันด้วยนะถ้าไม่ได้อดแดกนะจ๊ะ แล้วถ้าใคร อยากร่วมกิจกรรมแบบนี้อีกก็อย่าลืมนะเพราะมันจะโผล่ตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะรอบนี้ก็แค่ถาม survey ไปนิดหน่อย ใครที่โชคดีคอมเมนต์ตอบโต้กับพวกกูเยอะก็ได้ไปส่วนคนที่ไม่ได้มันก็โง่อดแดกแค่นั้นแหละทีหลังก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์คอมเมนต์กับกูเยอะๆนะไว้เจอกัน กูเจอเออร์โลเนี่ย เขาบอกว่าอาเลนแพ้เออร์โลไม่รู้จริงหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ กูก็ไม่แน่ใจหรือมัน วะ แปลกๆกินตุตุลงแรงนะเนี่ยคอน17ดาวนะเว้ยไอ้เหี้ย20จะครึ่งทาง50แล้วนะ มึงหลุดขึ้นมาได้ขนาดนี้นี่มึงโอ้โห มึงคงเก่งตามชื่อมึงจริงๆแหละไอ้เหี้ย <laughs> มึงเก่งตามชื่อมึงจริงๆแหละจากทรงเนี่ยโอ้โห ยังไงต่อดูสิ ตายไหมน่ะ มึงจะตายไหมน่ะเฮ้ยวีล่ากูมาว่ะทูเลนกูก็มาว่ะ ยังไงวะ เรียบร้อยไม่ต้องถาม ตายห่าทันที ดับจิตแน่นอนไอ้เหี้ย แวบ โบงเข้าให้เรียบร้อยไปหนึ่งอุ้ยแวนบิงหลบนี่มันไอเรนหรือเปล่า ยาย มึงอติก่อนเท่ากับ มึงแพ้ มึงอติก่อนเท่ากับมึงแพ้นั่นแหละเดี๋ยวกูจะตีด้วงกลับเข้าป่าไปเลยเฮีย ป่าก็อยู่ส่วนป่าแมลงก็อยู่ในป่าก็อยู่ไปอย่ามาสแลนเดินออกมาแถวนี้นี่มาถิ่นกูไอ้น้องจำไว้ด้วย นี่ ได้ดาด้วย มีใครจะเข้ามาอีกไหม เฮ้ยเอาเรามาว่ะไอ้เหี้ยเอาฟันอัจจะปุ๊บ1 2โว้ย เดี๋ยวนะ มันเล่นคอน10กว่าดาว20 ดาวนะเว้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวนะโอ้โหมันมากันเยอะเลยว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่ตายจริงๆเหรอเนี่ยโอ้ยแต่มันกูไม่กดโดดว่าไอ้เหี้ยกดโดดไม่ทันได้สัตว์กูเลยจะกดโดดแล้วแต่กู กดโดดใส่ด้วงอะไรอย่างเงี้ย เรียบร้อยแวนตายหาแน่นอนเดี๋ยว ใครเล่นไฮยาเตะวะ ทำไมมันเดินตีอย่างนั้นนะ ไอ้กีนใช่ไหมไอ้กีนเล่นไฮยา ทำไม มึงอย่างนั้นล่ะเพื่อน โอ้ยแววเอาว่ะเอาว่ะโอ้เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะใครก็ไม่รู้เฮีย สู้เขา ตัวมันไม่เคยเห็นมานานแล้วมึงเอามาเล่นนะโอ้ ยังไงยังไงยังไงหนูยังไง ยังไงใครจะตาย ไอ้กีนอ๋อไอ้กีนนะใครจะเตะจริงๆด้วยไอ้เฮียถึงว่าทำไมตายโง่อย่างนั้น อันแน่ โอ้โหกูตาดีอย่างเงี้ยกูเดี๋ยวกูฝากรอยแผลไว้เยอะมาก รอยแผลไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลยสัตว์นี่ไงเฮีย
I cannot give you this jade pendant.
เรียบเฮีย แทงแล้วยังไง
It was a gift.
แทงก็คิดมึงจะหนามากนั่นเหรอโดดว้าว โดดว้าวว้าวเลยเฮีย แทงก็โดนละลายตายห่าไปในที่สุด ไม่เข้าเหรอ นี่กูรอมึงอยู่นะเนี่ย อ้าว เอาดิ แหละ ดีมากทำดี
Very important to me.
มาแล้ว แวบแวบแวบหัว เรียบร้อยแตก ไป จบเกมได้แล้วมั้ง โดนใครไม่รู้ ไอ้เหี้ยไอ้กินช่วยกูด้วย ช่วยกู ช่วยกูสิตีเร็วๆดิมึงไงไอ้สัตว์ชักช้าอยู่ได้ไอ้เหี้ย ทีแล้วก็ชักเร็วจัง ทีแล้วก็ชักชักลิ้นชักงอชัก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 พุ่งกับปิ๊ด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 เลยเหี้ย จบเกมสักทีจะชักช้า เข้าใจไหมมันจะชักทีๆเร็วๆแต่ปิ๊ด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 เข้าใจไหมกู MVP ไปเหี้ย
Protect those around me.
ก็ตามทุกคนไอเทมอ่ะ ก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะมันก็ได้ประมาณนี้แหละ ไว้เจอกัน